ใส่นุ่มแน่นขึ้นมาคนละ feel ของ 740 เลยนะครับ ไปคนละเรื่องเลย คือ insole ปกติเราจะไปเจอก็คือ insole พอใส่ปั๊บถ้าอยากนุ่มเนี่ย ตรงส้นเท้ามันจะสูงกว่าเดิมถูกไหมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าสูงกว่าเดิมอ่ะ เออ อันเนี้ยชอบมากๆครับ โคตรดีเลย สวัสดีครับผมไปใช้มาเรียบร้อยนะครับสำหรับเจ้า insole พิเศษสำหรับทำออกมาเพื่อทำงานนะครับ all day insole เลยนะ คือใส่ทำงานเดินทั้งวันนะครับของ Dr. Scholl คู่นี้อยู่ราวๆ600 กว่าบาทนะครับ เป็นยังไงบ้าง โอ้โห บอกว่าคือ feeling ดีมากนะครับ ผมเอาไปลองกับตัว 740 เนาะ ซึ่งพื้นเป็นพื้นเดียวกับ 530 นะครับ พื้นเดียวกันใส่ 2 วันติดเลยนะครับ คือพื้นฐานของตัวที่เลือกลองกับตัวนี้ก็เนื่องจากว่าพื้นฐานของ 530 กับ 740 เนี่ยมันเป็น absorb ตรงส้นอย่างเดียว แล้วก็ตรงนี้เป็น EVA ก็คือเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างเหมือนรองเท้าในท้องตลาดทั่วไปนะครับ พอเปลี่ยน insole เท่านั้นแหละนะครับ เจ้าตัวนี้มันทำให้ 530 ทำให้ 740 นะทำให้ 740 ที่ผมเอาไปลองนะ มันกลายเป็น 1906R ครับ <laughs> ผมไม่ได้พูดเกินจริงนะ เออ มันใส่ขึ้นมาดีแบบผิดหูผิดตาเลยนะครับ มันใส่ดีมาก นุ่มหนึบนะครับ มันให้ความหนึบทั้งวัน ไม่ได้รู้สึกเมื่อยอย่างที่เขาว่าจริงครับมา แต่ว่าก็มีบ้างในช่วงสักชั่วโมงที่ 6 ที่ 7 ที่เริ่มเห็นนะครับ ด้วยการเดินทั้งวันแบบเดินจริงๆเนาะ ส่วนผสมของเขาเป็นอะไรบ้างนะครับ ในส่วนที่ด้านบนก็เป็นลักษณะเหมือนผ้ากำมะหยี่นะครับ ส่วนข้างล่างก็จะมีพื้นเป็น 2 แบบนะครับ ก็จะเป็นวัสดุตัวนี้เหมือนเป็น PU แล้วก็มีเจลนะครับเขาทำแบบเป็นตารางแบบนี้นะครับ มันก็เหมือน PU ตัวอื่นนะ แต่ว่าจับแล้วมันจะมีความนุ่มอะนุ่มแต่ไม่ยวบอะเออ คือดีอะคือดีเลย ดีเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์ที่เขาทำที่มาจนถึงช่วงกลางเท้าเนี่ยครับ มันบอกไม่ถูกอะมันมีความรู้สึกตรงนี้มันจะนูนขึ้นนิดนึงนะ แต่มันไม่ได้มีความรู้สึกว่าดันหน้าเท้านะครับ แล้วก็ด้านข้างตรงอุ้งเท้า ตรงที่เขาทำขึ้นมาตรงนี้นะครับ เนี่ย มันดีผมอธิบายไม่ถูก <laughs> คือมันดีนะน้ำหนักที่ลงทั้งวันเนี่ย มันใส่ได้รับน้ำหนัก 96 97 แบบผมเนี่ยอยู่ได้นี่คือโอเคมากๆเลยนะครับ ใส่นุ่มแน่นขึ้นมาคนละ feel ของ 740 เลยนะครับ ไปคนละเรื่องเลย มันทำให้รองเท้าที่เบาๆ เด้งๆนะกลายเป็นนุ่มๆหนึบเฉยเลยนะครับอ๋อเพราะฉะนั้น insole คู่นี้ก็คงจะเหมาะกับรองเท้าที่ใครรู้สึกว่ามันออกในทางแบบ เด้งๆเบาๆ หรืออยากได้ความนุ่มหนึบเพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ แล้วก็ข้อดีของเขาอีกอย่างหนึ่งที่เห็นชัดก็คือความหนาของ insole นะครับ มันไม่ได้ต่างกับ insole เดิมเลยนะครับ คือมันไม่ทำให้รองเท้ารู้สึกแน่นขึ้นคือ insole ปกติเราจะไปเจอก็คือ insole พอใส่ปั๊บถ้าอยากนุ่มเนี่ย ตรงส้นเท้ามันจะสูงกว่าเดิมถูกไหมแต่เจ้าตัวเนี้ยมันไม่ได้รู้สึกว่าสูงกว่าเดิมอ่ะเอออันเนี้ยชอบมากๆครับโคตรดีเลย ต้องไปลองนะครับ ถ้าใครอยาก เขาเรียกถ้าใครอยากให้รองเท้าตัวเองที่ตัวเองชอบ แล้วให้มันใส่นุ่มหนึบใส่ได้ทั้งวันตัวเนี้ยครับ แนะนำเลย แนะนำเลย